สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับ ผมก็ได้มีโอกาส เดินทาง มาอำเภอหนองสูงนะครับ เพื่อมาร่วมถวายผ้าป่ากับ พี่น้องชาวบ้านคำพี พี่น้องตำบลบ้านเป้าของพวกเรานะครับ ในนามเลขานุการนายกอบจ.มุกดาหาร ซึ่งวันนี้ก็ทราบว่า ท่านนายกของพวกเราพร้อมกับคณะ ก็มาร่วมงาน นะครับด้วย ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับก็ ยังสามารถร่วมงานได้นะครับแต่เราไม่สามารถที่จะ บริจาคได้เนื่องจาก ข้อบังคับทางกฎหมาย ในช่วงนี้ ห้าม นักการเมืองบริจาคสนับสนุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าก็สามารถร่วมงานได้นะครับ ช่วงนี้ผมก็เดินทาง มาลอยต่อระหว่าง อำเภอนิคมคำสร้อย กับอำเภอหนองสูงนะครับ เส้นทางนี้ ฉะนั้นท่านก็จะได้เห็น วิวทิวทัศน์ เขตรอยต่อของ อำเภอนิคมคำสร้อยและอำเภอหนองสูงนะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะเข้า ภูเก้านะครับภูเก้า นะครับ ภูเก้าก็ในช่วงฤดูฝนลักษณะนี้นี่สวยงามนะครับ มีเกจิอาจารย์นะครับมีวัดอยู่ข้างบนนะครับนี่ตรงนี้ก็คือภูเก้านะครับ อ่า เป็นช่วงฤดูฝนก็ดูมาสวยงามพอสมควรนะครับ อ่าด้านหน้านะครับพี่น้องด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่ต่างงานอยู่ตรงนี้ก็ อ่ากังหันลมตำบลร่มเกล้า นะครับอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ อ่าถ้าท่านผ่านมาเส้นทาง จะไปหนองสูงก็จะเห็น อ่า ก็สวยงามพอสมควร ครับก็จะเห็น อ่าช่วงนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ มีโอกาสแวะ หรือว่ามีโอกาสเดินทาง อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ไปอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารท่านก็จะได้ กินลมชมวิว ทิวทัศน์ที่สวยงาม นะครับทั้งสองข้างทาง จะมีทั้งสวนยางพารานะครับ จะมีทั้งภูเขา จะมีทั้งทุ่งนาที่เขียวขจีนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่ เพื่อนๆทั้งหลายหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยากกินลมชมวิว นะครับ ในช่วง ฤดูฝนนี้นะครับ นี่ก็สวยงามแล้วตอนนี้เข้าเขต ตำบลหนองสูงใต้นะครับ อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร นะครับผ่านพ้นจากอำเภอนิคมมาแล้วนะครับ ก็จะมี สวนยางข้างทาง ตลอดทั้ง ทุ่งนานะครับตอนนี้ก็ ช่วงนี้พี่น้อง ชาวภูไทย อำเภอหนองสูงของเราก็ จะทำนา แบบ ทันสมัยแล้วครับ แต่ก่อนเรา ปักดำอย่างเดียวตก ตกก้าวานก้า หลังจากนั้นก็ถอนก้า พอได้ครบหนึ่งเดือนแล้วก็จะทำการปลูกนะครับ ตอนนี้ ทุกคนก็เปลี่ยนทำใหม่ง่ายๆนะครับ ประหยัดแรงงานประหยัดงบประมาณ พากันหว่านตั้งแต่ บางเจ้าก็ตั้งแต่เดือนเมษานะครับเมษาพฤษภามิถุนา ฉะนั้นบางที่ก็ ทุ่งนาก็เขียวขจีแล้วนะครับ มาหนองสูงก็เหมือนกับมาเมืองภูเขานะครับ จะเป็นภูเขาล้อมรอบ ครับ ท่านก็จะเห็น ทั้งทุ่งนาทั้งสวนยางทั้งภูเขา ให้ท่านได้ชม ตลอดทาง นะครับ ช่วงนี้ก็ชุ่มฉ่ำไปด้วย ฝน ชุ่มฉ่ำไปด้วย ต้นไม้นะครับ ถ้าดูในช่วงฤดูฝนนี่เราก็ไม่ได้ทราบว่า เป็นเขต จังหวัดมุกดาหารดินแดนอีสานนะครับ ถ้าไปฤดูแล้งเนี่ยก็ ก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับก็มีภูเขาข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ บ้านคำพีเนี่ยครับจุดหมายที่ กับผมจะเดินทาง ไปร่วม ทำบุญนะครับ ก็ขอ รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ ชมไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ